สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วันที่หนึ่งเอ้ยวันที่สองโทษที วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที พอดีกำลังเดินทางกลับกรุงเทพ แวะมาเจอการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.หนองบัว ที่อำเภอหนองบัวจังหวัด นครสวรรค์ ก็ ที่ที่ที่มันแปลกคือ ที่มันแปลกคือเอ่อ ผมไม่เห็นด่าน ผมไม่เห็นจุดตรวจ แต่ผมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรยืนดักเอาดักเอาเลยคือมัน มันผิดแปลกทั่วทั่วไปนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรยืนดักเอาดักเอาเลย เดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าเขายืนดักยังไง สักครู่นะ ตอนนี้ผมอยู่ ผมอยู่หน้า หน้าวัดหนองบัว หน้าวัดหนองบัว นู่นคนนึงยืนยืนอยู่นู่นนู่นคนนึงยืนยืนอยู่ซุ้มประตูนู่นเห็นไหม นู่นคนนึงยืนอยู่ซุ้มประตูนู่น แล้วก็อีกคนนึงยืนอยู่นี่ อ่าแล้วก็อีกคนนึงยืนอยู่นี่ อีกคนนึงยืนอยู่นู่นนู่นสองคน นู่นอีกสองคนนู่น สองคนยืนอยู่นู่น อ่าตรงสี่แยกไฟแดงนั่นอีกสามคนแล้วก็ ตรงหัวมุมธนาคารนี่อีกสองคนนี่เห็นไหม กระจายล้อมเลย ซึ่งไม่มีป้ายไม่มีอะไรบ่งบอก แต่มันก็เป็นช่วงสิบวันอันตรายนั่นแหละแล้วก็ข้างหน้านู้นนู่นข้างหน้านู้น ข้างหน้านู้นมีรถตำรวจเปิดหวออยู่นู่นข้างหน้านู้นนู่นมีรถตำรวจเปิดหวอ แต่ตำรวจจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปยืนดักกันเอาเนี่ย นี่คนนึง แล้วก็นี่คนนึง แล้วก็นี่อีกคนนึง แล้วก็ฝั่งนู้นอีกคนนึงแล้วก็ฝั่งนู้นอีกสองคนเห็นไหม คือมันไม่มีป้ายไม่มีกลวยอะไรเลย แต่มันอยู่ช่วงสิบวันอันตราย พาไปดูการยืนปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ไหนน้องเขายืนกลางเกาะเลยแดดร้อนมาก ฉะนั้นก็ นั้นก็ยืนจับอยู่ ซึ่ง อ่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการจับหมวกกันน็อกนะครับจับหมวกกันน็อกทั้งนั้นแหละ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการจับหมวกกันน็อก ปกติแล้วหนองบัวผมไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นหรอกผมมาบ่อยอยู่แต่ผมไม่ค่อยเห็น ก็จะมีเห็นไหม ยืนตามซอยปากซอยหัวซอย เห็นไหมนี่ ยืนดักอยู่หน้าวัดอันนี้ยืนอยู่ตรงป้ายเห็นไหมนี่ แล้วก็นู่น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  แล้วก็นี่ตรงไฟแดงนี้นี่นี่ แล้วก็ตรงนี้อีก พาไปดู เป็นของสภ.หนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เป็นวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะหกเจ็ดอยู่เรื่อยเลย อ่า สิบวันอันตรายก็ ปกติแล้วนะปกติแล้วการใช้ชีวิตของคนหนองบัวเนี่ยนะครับ ปกติแล้วนะเอาเอาเอาตามชีวิตจริงนะ เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ เพราะเพราะมันเป็นบ้านเขา เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ใส่หมวกกันน็อกกัน นะครับเนี่ย เห็นไหม นี่ แต่ปกติแล้วผมมาผมไม่เคยเจอหรอก แต่วันนี้เจอก็เลย ลงแวะเยี่ยมชมนิดนึง เยี่ยมชมเยี่ยมชมก็นี่แหละครับ ก็จะยืนกันแบบนี้ ยืนจับกันแบบนี้ ซึ่งบริเวณนี้มันเป็นสี่แยกไฟแดง ฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนู้นก็มี แล้วก็ตรงนู้นก็มีเห็นไหม ซึ่งบริเวณนี้มันเป็นสี่แยกไฟแดง มันเป็นซอย อ่าเห็นไหมพอผมมาบอกให้เปิดกล้องอย่างเร็วเลย <laughs> แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่เปิดเห็นไหม ซึ่งนี่ชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านคนที่อยู่ในจังหวัดหนองบัวเนี่ยไอ้อำเภอหนองบัวไม่ใช่จังหวัดหนองบัวอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ชาวบ้านที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์นี่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ขี่หมวกกันน็อกเขาจะไม่ใส่หมวกกันน็อกกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นบ้านเขาจริงๆแล้วมันผิดกฎหมายนะ ผมไม่ได้บอกว่าถูกกฎหมายนะ การขี่รถมอเตอร์ไซค์มันต้องใส่หมวกกันน็อกแต่วิถีชาวบ้านของอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย เขา ไม่นิยมใส่หมวกกันน็อกกันเพราะว่ามันเป็นบ้านเขานะครับ เขาไม่นิยมใส่หมวกกันน็อกกันแล้วก็ ตำรวจก็จะมายืนตรงหัวโค้งเห็นไหม เนี่ยมันเป็นหัวโค้ง ยืนดักเอาตามโค้งตามซอยแบบนี้แหละครับ ตามโค้งตามซอยแบบนี้เลย ก็คือ เนี่ยวิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยนะครับ อำเภอหนองบัวเนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งที่ประชากรในหมู่บ้านในในอำเภอเนี่ย ไม่ค่อยใส่หมวกกันน็อกกันดูเลยเห็นไหม ขี่มอเตอร์ไซค์เพราะมันเป็นบ้านเขา เขาจะไม่ค่อยใส่หมวกกันน็อกเขาจะขี่รถเห็นไหมไม่ใช่ใส่หมวกกันน็อกกัน ซึ่งปกติแล้วตำรวจสภ.หนองบัวเขาจะไม่จับ แต่ที่เขามาจับวันนี้เพราะว่าเป็นช่วงสิบวันอันตรายเขาเลยมาจับนะครับวันนี้ นี่ อันนี้ผู้กองระดับผู้กองมาเอง ก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวจะได้สอบถามเกี่ยวกับรายละเอียด สวัสดีครับผู้กอง
สวัสดีครับผม
ครับผมผมแจ็คผมแจ็คแซ่ล้อ
ครับมีอะไรสอบถามครับ ครับผมผมร้อยตำรวจเอกวัลลภชื่นสิริครับ
อ่า ครับผม
เป็นหัวหน้าด่านที่นี่ไม่ที่นี่ไม่ไม่ได้เป็นการตั้งด่านนะครับต้องเข้าใจ
เอ่อ ไม่ไม่ไม่ ผมผม
เป็นการกวดขันวินัยจราจร
ผมมาสอบถามเกี่ยวกับการปฏิบัติเฉยๆ
ครับ ครับผมครับอ่าจะต้องการถามอะไรถามเลยครับ
ครับผมท่านท่านผู้กองสามารถสามารถให้ให้คำตอบได้ไหมเวลาอ่าถ้างั้นรบกวน
ได้ครับ ถ้าคุณจะถามอะไรอ่าเชิญครับ
รบกวนผู้ผู้กองในร่มหน่อย
ครับครับ
รบกวนผู้กอง
ถ้าถ้าถ้าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผู้กองเปิดเปิดหน้าดีกว่าเปิดหน้าคุยกันดีกว่าครับเพราะยังไงมันจะได้เป็นการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับพี่น้องเรา
เปิดหน้าดีกว่าครับผมผมก็เปิดหน้ากันเลยอ่าโอเค ครับครับครับ ใช่ครับ
เพราะว่าผมก็เป็นเขยนครสวรรค์เหมือนกันนะครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับผมเป็นคนนครสวรรค์โดยกำเนิดนะครับอ่า
อ่า ผู้กองเป็นคนนครสวรรค์ใช่ไหม
เชิญอ่าเชิญเชิญเชิญดูเลยครับอ่าไป
อ่าผู้กองครับ
อ่าครับผมร้อยตำรวจเอกวัลลภชื่นสิริครับ
อ่า ครับผม
รับผิดชอบงานจราจรของสภ.หนองบัวครับ
ครับผมวันนี้วันนี้ที่ผู้กองปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสิบวันอันตรายของ
ทั้งสิบวันอันตรายและก็โครงการ ถนนปลอดภัยหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับ
กำหนดพื้นที่ให้แต่ละสภ.รับผิดชอบงาน บนถนนเส้นถนนที่ว่าต้องสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของหนองบัวตั้งแต่บริเวณหน้าไปรษณีย์หนองบัวถึง บริเวณสี่แยกใหญ่สี่แยกสายสิบเอ็ดที่หนองบัวครับสี่แยกหนองบัว
แยกแยกข้างหลังนี่ใช่ไหม
ครับ
อ่า
เราเป็นการกวดขันวินัย
บอกร้อยเปอร์เซ็นต์
ผู้ที่จะขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อันนี้คือกฎหมายหลักของประเทศไทยนะ
ครับไม่ใช่กฎหมายหลักของประเทศไทยครับ
กฎหมาย
กฎหมายหลักยังไงก็ต้องสวมครับแต่ว่าที่จุดบริเวณนี้เป็นจุดกวดขันวินัยจราจรของจังหวัดนครสวรรค์ที่เรากำหนดขึ้นมา
ใช่
จังหวัดกำหนดขึ้นมาให้เราปฏิบัติตามว่าตั้งแต่บริเวณหน้าไปรษณีย์หนองบัว
หน้าไปรษณีย์อยู่ตรงนู้น
ถึงครับ ถึงบริเวณสี่แยกใหญ่สี่แยกหนองบัวครับ
แล้วก็ สี่แยก สี่แยกไฟใหญ่สี่แยกใหญ่นู่นก็คืออ่าที่ไปเพชรบูรณ์ไป
สายสิบเอ็ดครับสายเอเชียครับ ครับครับ
พิจิตรฝั่งนู้นนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ไอ้บริเวณตรงเนี้ยนะผู้กอง
ครับ
อ่า ตามตามนิสัยของคนหนองบัวที่ผู้กองเป็นคนหนองบัวโดยเฉพาะนะ
ครับ
อ่าผู้กอง
ก็มีส่วนหนึ่งที่ยังยังฝ่าฝืนอยู่เราถึงต้องออกกวดขันอย่างนี้ไงครับ
ช่วงช่วงเนี้ยที่ที่บอกว่ามีแอปขับดีเนี่ยของหนองบัวเรามีมีได้ใช้ไหมครับ
ก็ม
แอปี
ว่ากล่าวตักเตือนในแอปครับ
อ่า
ครับเราได้ใช้มาตั้งนานแล้วครับใช้ไประยะหนึ่งแล้ว
ว่า อืม
ทีนี้แอปขับดีเราจะ ใช้ได้ ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งคน
หนึ่งคนต่อหนึ่งครั้ง
ครั้งครั้งที่สองนี่จะต้องออกไปออกไปสั่ง
หนึ่งครั้งต่อ ต้อง ต้องเนี่ยครับ
อ่าอันนี้หลายๆคนสอบถามผมมาว่าพี่แจ็คแอปขับดีคืออะไรไหนๆก็อ่าผมสอบถามผู้กองแล้วผู้กองอธิบายประโยคแอปขับดีให้ฟังหน่อย
แอป แอปขับดีเนี่ยเป็น แอปพลิเคชันสำหรับที่จะมากวดขันวินัยจราจรนะครับ
ก็คือว่ากล่าวตักเตือนครั้งแรก
มี ว่ากล่าวเตือนถ้าถ้าเราเห็นว่าเป็นการกระทำผิดที่ไม่รุนแรงเกินไป
เล็กน้อย อ่าเล็กน้อย
นะครับเล็กน้อยไม่รุนแรงเกินไป
ครับ ครับ
เราก็จะใช้วิธีการว่ากล่าวตักเตือนด้วยอำนาจของ
เจ้าพนักงานจราจร
เจ้าพนักงานจราจรนะครับผม
อ่า ก็คือลง
ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เป็นเจ้าพนักงานจราจรตามกฎหมายครับผม
ก็คือลงแอปขับดีครั้งแรกถ้าครั้งที่สองเช็คปุ๊บมีประวัติอันนี้ออกใบสั่งเลย
ครับ ครับ
อ่านี่แหละคือแอปขับดีที่หลายๆคนถามผมมา
ครับผม
แต่ที่ผมดูของผู้กองตอนเนี้ยคือมีการจับแล้วก็ออกใบสั่งจริงตามระเบียบนะครับ
ครับครับ
การจับผู้กระทำผิดกฎจราจรเนี่ยเจ้าพนักงานจราจรสามารถว่ากล่าวตักเตือนได้กรณีเคสที่ไม่หนักหนาเคสที่พอว่ากล่าวตัก็เตือนได้
ก ตอนถ้าเป็นช่วงเวลาปกติเราจะใช้วิธีนั้นครับ
ครับอ่าใช่
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาสิบวันอันตรายที่รัฐบาลกำหนดขึ้นมา
ใช่ ก็เลยต้อง
ก็ตอนนี้ก็เลยก็ขอให้เป็นการบังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัดไปก่อนครับ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ คนที่อยู่หนองบัวเนี่ยผมเข้าใจว่าชีวิตปกติคนหนองบัวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยใส่หมวกกันน็อกกัน
ใช่ครับ
เพราะผมมาตลาดหนองบัวบ่อยผมเจอบ่อย
ก็มีส่วนหนึ่ง ก็อาจอาจอาจจะมีบางส่วนที่ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่แต่ผมไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมาเข้มงวดผมผมเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงสิบอันตรายอาจจะทำตามนโยบายก็เลยอยากฝากพี่น้องประชาชนชาวหนองบัวนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ต้องมีหมวกกันน็อกต้องมีกระจกต้องมีใบขับขี่อันนี้อันนี้
ต้องมีใบอนุญาตขับรถมีสำเนาคู่มือรถนะครับ
รถต้องติดแผ่นป้ายทะเบียน
ต้องรถต้องติดแผ่นป้ายทะเบียนถูกต้องครับรถต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆให้ถูกต้องครับ
อ่า นี่ ใช่ถ้าเกิดอุปกรณ์เหล่านี้ครบทางทางเจ้าพนักงานจะไม่เรียก
ก็จะไม่เรียกเลยครับ
อ่าเนี่ยผมบอกทุกคนแล้วถ้าคุณทำถูกกฎหมายคุณไม่ต้องกลัวนะครับ
ถ้า ถ้ามีการสังเกตว่าขั้นแรกเนี่ย มีความถูกต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเราจะไม่เรียกแล้วครับ
ครับ อ่านั่นก็คือหมวกกันน็อกอันดับหนึ่ง
ครับหมวกกันน็อกกระจก
กระจกอันดับสอง
รถสภาพ
ทะเบียน
รถสภาพรถที่ว่ามีอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆครบถ้วนถูกต้องครับท่อไม่ดังอะไรพวกนี้ครับ
ครับ อ่า
นะครับ
นี่แหละครับกฎหมายของเป็นกฎหมายจราจรของประเทศไทย ใครที่คิดว่าตัวเองอยู่เหนือกฎหมายที่ขับรถแล้วไม่มีกระจกไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนไม่ใส่หมวกกันน็อก คุณก็ต้องรับใบสั่งจากเจ้าพนักงานจราจรไป
ถูกต้องครับ
ครับอ่าทีนี้ผมขอทราบรายละเอียดเกี่ยวกับใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรเนี่ยอ่าตามระเบียบจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถอยู่ได้เจ็ดวัน
เจ็ดวัน เจ็ดวันต้องมาชำระค่าปรับครับผม
อ่าเจ็ดวันชำระค่าปรับแล้วทีเนี้ย
ถ้าไม่ชำระ
จะมีการเตือน
ก็ จะมีการเตือนออกใบเตือนไปครับ
อ่ามีการออกใบเตือนก่อน
ครับ
ใบเตือนนี่ออกกี่ครั้งครับออกกี่ครั้ง
ออกสองครั้งครับ
ใบเตือนสองครั้งหลังจากนั้นจะเป็นหมาย
ก็จะเป็นหมายเรียกให้มา ชี้ชี้แจงข้อกล่าวหาแล้วก็เจ้าพนักงานจราจรตั้งแต่ระดับชำนาญการขึ้นไป
อ่า ใช่
จะ ดำเนินการสอบสวนแล้วก็ส่งไป
อ่า ใช่
ถ้าไม่เปรียบถ้ายังไม่ชำระค่าปรับหรือว่าอะไรอีกทีก็จะต้องส่งไปที่ให้ศาลครับ
ครับ ศาลตัดสินอ่านี่คือขั้นตอนที่ถูกต้องที่หลายๆคนบอกผมว่าพี่แจ็คไม่ชำระค่าปรับแล้วเขาอายัดแผ่นป้ายทะเบียนอายัดภาษีอะไร
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ชำระครับตอนตอนนี้ไม่ชำระครับไม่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 อายัดครับตอนนี้ครับ
อันนั้นไม่ใช่นะ อันนั้น อ่าอันนี้ก็คือไม่อายัดเพราะว่าในกระบวนการจริงๆนะมันไม่ถูกต้องตามกระบวนการเริ่มต้น
ครับ
ก็คือกระบวนการเริ่มต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าพนักงานจราจรออกใบสั่งแล้วจะต้องมีออกใบเตือนนะครับซึ่งเป็นจดหมายไปรษณีย์ตอบรับมันจะมันจะอยู่ในระบบถ้าครบกระบวนการทุกอย่างแล้วยังไม่ไปชำระ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อันนั้นแหละเขาถึงจะมีอ่านั่นแหละเขาถึงจะมีอำนาจระงับนะครับ
จะมีการระงับ เราเราก็จะโคกับทางขนส่งแล้วทางขนส่งก็จะระงับอันนั้นจะเป็นระงับตามถูกต้องตามพรบ
ใช่ ถูกต้องนั่นแหละคือขั้นตอนที่ถูกต้องที่หลายๆคนบอกว่า
ครับ กระบวนการทางวินัยครับผม
อ่าที่หลายคนบอกว่าโดนใบสั่งไม่ชำระอ่าขนส่งไม่มีสิทธิ์อายัดถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำถูกขั้นตอนขนส่งเขามีสิทธิ์นะครับ
ครับผม
อย่าเข้าใจผิดนะครับกฎหมายมันมีขั้นตอนของมันอยู่ถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนกฎหมายก็ต้องดำเนินการต่อไปนะครับเคสเคสที่มีการ ยกเลิกที่มีการฟ้องร้องกันนั่นคือมันผิดขั้นตอนอ่า
กระบวนการยังกระบวนการยังไม่ครบถ้วนถูกต้องนะครับอันนั้นอันนั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่ไม่ใช่ว่าจะไม่ระงับ
ถูกต้องนั่นนั่นนั่น ครับ
ถ้ากระบวนการดังกล่าวกลับมาเริ่มต้นแล้วทุกครบถ้วนถูกต้องผมก็คิดว่ายังไงก็ต้องระงับครับ
น่าจะ อ่าน่าจะน่าจะระงับได้
นะครับโอเคนะครับ
ถ้างั้นก็โอเคนะครับ
อันนี้อันนี้ก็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 มาครับผมครับ
ก็ขอบคุณผู้กองมากขอบคุณครับ ผมในนามของอ่าผมอุปนายกสมาคมนักรบด่านเถื่อนแจ็คแซล้อนะครับพอดีบ้านอยู่ชุมแสงเนี่ยแหละพอดีกำลังจะเดินทางกลับ
ครับผม ครับครับ อ๋อ ก็ครับครับขอบคุณครับที่
กรุงเทพ ในโอกาสมาเยี่ยมเยือนผู้กองจริงๆแล้ว
ครับขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมเยียนกันครับผม
ครับผม ก็ ปฏิบัติงานแบบนี้ผู้กองมันมีกำหนดระยะเวลาไหมว่าสิ้นสุดวันไหนหรือว่าเอาเอาครบกำหนด
อ่าก็ต้องทำไปเรื่อยๆครับเพราะเพราะว่าไอ้ พูดกันตรงว่าสิบวันอันตรายนี้ก็คือนโยบายของตลที่กำหนดขึ้นขึ้นมาเอง
ใช่ใช่มันเป็นช่วงเทศกาลเฉย
แต่ที่จริงผมว่า อยากจะให้กวดขันวินัยจราจรตลอดไปเพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่เดินทางโดยท้องถนนครับ
ถูกต้องครับอ่าอันนี้อันนี้ผมสนับสนุน
ถ้าถ้าทุกคนทำถูกกฎหมด ผมรับประกันว่าทุกคนจะไม่มีการโดนใบสั่งไม่มีการโดนเรียกตรวจไม่มีการโดนจับกุมนะครับ
ใช่ อ่านี่อันนี้คือคำยืนยันนะครับยืนยันจาก
ประชาสัมพันธ์ด้วยฝากประชาสัมพันธ์ติดต่อต่อกันด้วยครับผม
จากเจ้าหน้าที่จราจรสภ.หนองบัว
หนองบัวครับผม
จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ซึ่งเป็นอำเภอแรกอำเภอแรกนะที่ผมลงไลฟ์สดแล้วก็ได้สอบถามแล้วก็ได้รู้ว่าจุดประสงค์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่วันนี้คืออะไรนะครับหลายคนไม่ต้องสงสัยนะ เรามาสอบถามเพื่อให้กระจ่างเพราะว่า เอฟ ซี ติดตามผมแล้วก็ติดตามเพจนักรบด่านเถื่อนเขาก็อยากรู้เพราะว่าอ่า
ฝากฝาก เอฟ ซีด้วยครับการปฏิบัติตามกฎจราจรสำคัญต่อชีวิตเราและชีวิตของผู้ร่วมเดินทางคนอื่นนะครับ
ครับผม ต้อง ครับ
ครับฝากด้วยครับผมครับ
จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ท่านท่านไม่อยากมายืนหรอกมันร้อน
มันร้อนครับผมทุกคนผมเข้าใจว่าทุกคนก็ไม่อยากออกมายืน
ใช่แต่ แต่ด้วยหน้าที่นะครับนี่นี่คือหน้าที่
นะ
แต่ที่ผมเห็นเนี่ยท่านผู้กองกับผู้ใต้บังคับบัญชานี่ออกใบสั่งทุกคนนะครับ
ครับ
ออกใบสั่งแล้วก็
ขออนุญาตนะครับขอขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง
ครับผมโอเค ก็ตามนั้นแหละครับพอดีแวะมา กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพก็ต้องขอบคุณผู้กองแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.หนองบัวทุกๆคนทุกท่านนะครับ ใครที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ในอำเภอหนองบัว รบกวนใส่หมวกนิรภัยกระจกป้ายทะเบียนที่สำคัญอย่าลืมใบขับขี่นะครับถ้าคุณมีครบเหล่านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่เรียกจะไม่จับคุณตามนั้นนะครับกฎหมายมีบังคับใช้ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายโอเคผมขอเดินทางต่อแล้วกันก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับเป็นการปฏิบัติหน้าที่กวดขันวินัยจราจร ของสภ.หนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ นะซึ่งการจราจรช่วงนี้มันก็ไม่คับคั่งหรอกมันก็จะเป็นการจราจรปกติแต่มันเป็นการใช้ชีวิตปกติของประชาชน ที่เขาอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาคนในพื้นที่เราเข้าใจ เราเข้าใจว่า อ่ะบ้านเราใช่ไหมอ่ะเอาความรู้สึกจริงๆอ่ะเฮ้ยบ้านผมผมอยู่ตรงนี้มันตั้งแต่เกิด ผมไปแค่เซเว่นแค่เนี้ยผมไม่ใส่หมวกกันน็อกได้ไหม ถามว่าได้ได้ไหมได้ครับแต่ คุณจะต้องรับใบสั่งเพราะกฎหมาย กฎหมายหรือกฎจราจรเขาบอกว่า ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัย อันนี้คือกฎหมายจราจร นะครับขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัย อุปกรณ์ส่วนควบที่สำคัญมีอะไรบ้าง ป้ายทะเบียนกระจก ท่อ นี่คืออุปกรณ์หลักๆในการที่จะ บังคับใช้เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ในพื้นที่ทุกๆพื้นที่นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณท่านผู้กองอ่าผมจำชื่อท่านไม่ได้ต้องขอโทษด้วย เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่อ่า ถามว่าโปร่งใสไหมมี body camera นะครับมี body camera และการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมา พูดคุยสื่อสารเนี่ยมันเป็นการมันเป็นเรื่องดีเป็นการประชาสัมพันธ์ในภาคของประชาชนผมนำเสนอของในส่วนของประชาชนเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามการปฏิบัติหน้าที่นะครับโอเคเจอกันข้างหน้า เดินทางกลับกรุงเทพ มีอะไรดีๆเดี๋ยวนำเสนอใหม่สวัสดีครับ